เลขผีบอก ฟังให้ดี ขอให้รวยทุกคนนะจ๊ะ ตัวเดียวแขนเลย ตัวเดียวโดด ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ 54 ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ เท่านี้แหละ พูดมากเจ็บคอ บางคนจะฟังไม่ทัน 54 ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ แล้วเด็กกำข้าวสารไม่รู้จะถูกหรือเปล่า กำข้าวสารได้ 179 เม็ด บนนะ ถ้า 179 เม็ด สามตัวบน ไม่รู้จะถูกหรือเปล่า แต่ว่า 54 ล่างอย่างเดียว ไม่ต้องกลับ ถูกแน่นอน รวยรวยรวย เท่านี้แหละ เจริญพร รวยรวย